Oh my god. สวัสดีค่ะคุณคนไข้ วันนี้เรามีนัดตรวจหูกันเนาะ โอเค คนไข้เกือบจะมาไม่ทันแล้วนะคะ ถ้ามาช้ากว่านี้คุณหมอกลับบ้านไปก่อนแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรายังพอมีเวลากันอยู่ เดี๋ยวยังไงคุณหมออาจจะต้องซักประวัติคนไข้ก่อนนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที ไม่นานมากแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยไปตรวจที่ห้องตรวจกันต่อ โอเคนะคะ เอ่อ ไม่ทราบว่าช่วงนี้คนไข้มีอาการได้ยินผิดปกติหรือว่ามีอาการเจ็บหูบ้างหรือเปล่าคะ มีอาการเจ็บหู เจ็บระดับไหนคะ ถ้าให้ระหว่างหนึ่งถึงสิบ ระดับเจ็ด เจ็บมากอยู่นะคะ อ่า ไม่ทราบว่าคนไข้ได้ทำความสะอาดหูเป็นประจำด้วยหรือเปล่า ไม่ค่อยทำความสะอาดโอเค เอ่อ แล้วไม่ทราบว่าช่วงนี้ได้มีการสัมผัสหูหรือว่าได้มีโอกาสไปอยู่ในที่เสียงดังบ่อยๆบ้างหรือเปล่าคะ อ๋อ ไปคอนเสิร์ต อืม ไปคอนเสิร์ตอะไรมาคะเนี่ย อืม คุณหมอไม่ได้ไปค่ะ คุณหมอไม่ว่างเลย ขี้หูสะเทือนเลยใช่ไหมคะ <laughs> โอเค แต่ว่ายังมีอาการเจ็บหลังจากไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าหลังจากกลับมาแล้ว อ๋อ เป็นก่อนหน้านั้นอยู่แล้วด้วย อ่ะ โอเค คุณคนไข้เคยมีปัญหาทางหูหรือว่าโรคเกี่ยวกับหูมาก่อนหรือเปล่าคะ ไม่มี อืม สุดท้าย คุณคนไข้เคยมีความรู้สึกว่าขี้หูมากหรือน้อยผิดปกติหรือเปล่า เยอะผิดปกติ โอเค ได้ค่ะ ตอนนี้คุณหมอคิดว่าเรามีข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงรบกวนคนไข้ไปที่ห้องตรวจเบอร์สาม แล้วก็รอสักประมาณห้านาทีเดี๋ยวคุณหมอตามเข้าไป เชิญนั่งที่เก้าอี้แล้วก็ทำตัวตามสบายได้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้นั่งอยู่ในท่าที่สบายที่สุดแล้วหรือยังคะ ดีค่ะ ถ้าระหว่างการตรวจคุณคนไข้อยากจะลุกไปดื่มน้ำหรือว่าอยากจะพักเบรก สามารถบอกคุณหมอได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลาตรวจกันค่อนข้างนานเลยทีเดียว พร้อมนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตรวจกันเลยดีกว่า โอเค มาดูกัน ขออนุญาตนะคะ โอ้ my god ไม่ทราบว่าคุณคนไข้ทำความสะอาดหูครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ หลายเดือน หลายเดือน หลายเดือนแล้วนี่กี่เดือนคะ หก หกเดือน โอ้ โอเค คือคุณหมอคิดว่าตอนนี้อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าคนคนไข้แทบจะไม่ได้ทำความสะอาดหูเลย มันเลยเกิดเป็นคราบและสิ่งสกปรกหรือว่าขี้หูที่มันสะสมจนเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวคุณหมอขอเช็คเพิ่มเติมก่อนนะคะว่าขี้หูตัวนี้มันเป็นแบบแห้งหรือว่ามันเป็นแบบเปียก เดี๋ยวจะได้เลือกใช้อุปกรณ์ในการรักษาต่อไปได้ถูก โอเคนะคะ เอาจริงๆแล้วคุณหมอก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะเริ่มใช้อุปกรณ์นะคะ ถ้ารู้สึกเจ็บสามารถบอกคุณหมอได้เลยนะคะ ขี้หูของคนไข้ตอนนี้มันมีลักษณะเป็นแห้งไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้ในขั้นตอนของการรักษาก็จะค่อนข้างใช้ขั้นตอนเยอะขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวยังไงคุณหมออาจจะต้องใช้ยาหยอดหูร่วมด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ขี้หูที่มันแห้งตัวเนี่ยได้ละลายแล้วก็กลายเป็นขี้หูเปียกแทนจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวคุณหมอจะใช้น้ำยาหยอดหูเพื่อช่วยให้ขี้หูที่มันแห้งตัวเนี่ยละลายแล้วก็อ่อนตัวมากขึ้น เวลาที่คุณหมอหยอดลงไปเนี่ยมันจะรู้สึกเย็นๆสบายๆ ดังนั้นคนคนไข้ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ จะรู้สึกเย็นๆเล็กน้อย ตัวนี้จะเข้าไปช่วยให้ขี้หูของคนไข้ละลายตัวได้เร็วขึ้น เวลาที่คุณหมอทำความสะอาดออกมา มันจะได้ไม่เจ็บมาก ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกเย็นๆหูใช่ไหม ดีค่ะ เพราะว่าคุณหมอคิดว่าตอนนี้ขี้หูที่อยู่รอบๆเนี่ย มันน่าจะเริ่มละลายแล้วก็อ่อนตัวและไม่น่าจะแห้งเท่ากับตอนแรกที่คุณหมอเห็น เดี๋ยวถ้าใช้เครื่องมือทำความสะอาดเพิ่มเนี่ย น่าจะดึงออกมาได้ไม่ยาก ตัวต่อไปเดี๋ยวคุณหมออาจจะต้องใช้เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อฉีดพ่นรอบๆบริเวณหูนิดนึงนะคะ อาจจะรู้สึกตกใจนิดนึงแต่ว่าไม่เจ็บแน่นอน ตอนนี้คนไข้รู้สึกเจ็บด้วยไหมคะ ไม่รู้สึกเจ็บ เยี่ยมค่ะ งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคุณหมอจะเริ่มทำการนำเศษขี้หูแห้งๆที่เกาะอยู่บริเวณผนังหูออกมานะคะ ถ้าคนไข้รู้สึกเจ็บก็สามารถบอกคุณหมอได้เลยนะคะ ไม่ไม่ต้องอดทน ไม่ต้องจิกแขนบอกคุณหมอนะคะ เพราะว่าถ้าเจ็บมากๆ เดี๋ยวมันจะอันตราย แต่ยังไงคุณหมอจะพยายามทำให้เบามือที่สุดนะคะ ตอนนี้พวกสิ่งสกปรกบริเวณผนังหูมันเริ่มไม่แห้งแล้วนะคะ คุณหมอคิดว่าน่าจะเอาออกได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะตอนนี้ เจ็บไหมคะ ยังโอเคอยู่เนาะ ถ้าคุณหมอทำแรงไปบอกได้นะคะ อ๋อ บริเวณนี้ยังแข็งอยู่แฮะ คุณหมออาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะคะ ฮึบนิดนึงนะ อ๋อ โอเค ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว ออกแล้ว เก่งมาก คุณหมอพยายามบอกคนไข้ทุกคนตลอดเลยนะคะว่า หลังจากอาบน้ำสระผมเสร็จเนี่ย มันต้องใช้คัตเติ้ลบัดทำความสะอาดในช่องหูด้วย เพราะว่าเวลาที่เราสระผมเสร็จในพวกสบู่หรือว่ายาสระผมมันยังตกค้างอยู่ในหูเรา บางคนก็อาจจะละเลยไม่ได้ทำความสะอาด มันก็เลยสะสมอยู่แบบนี้ ดังนั้นอย่าละเลยหูของตัวเองนะคะ ถึงมันจะเป็นแค่ช่องเล็กๆส่วนเดียวในร่างกายของเราแต่ว่ามันมีความสำคัญมากนะ แต่ก็ควรจะทำความสะอาดให้อยู่ในระดับที่พอดี ไม่มากจนเกินไป มากไปก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะ คนคนไข้เคยเห็นข่าวไหม เวลาคนที่เขาชอบแคะหูมากๆ แคะเป็นประจำเลย แคะแล้วมันมือ แคะมันทั้งวัน แบบนั้นก็จะเป็นอันตรายต่อแก้วหูเราได้เหมือนกันนะคะ ถ้าแคะอย่างเมามันจนเกินไป ถ้ารู้สึกว่าว่ามันมีอะไรอยู่ในหูจริงๆ มาหาคุณหมอดีกว่า โอ้โอเคค่ะ ตอนนี้คุณหมอคิดว่าเราเอาออกไปได้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากพักไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำไหมคะ อ๋อโอเค อืม เก่งมาก เก่งมาก งั้นคุณหมอลุยต่อเลยนะ ตรงบริเวณนี้มันขี้หูยังค่อนข้างแห้งและแข็งอยู่ เดี๋ยวยังไงคุณหมอคิดว่า ขอเติมน้ำยาอีกสักนิดหนึ่งดีกว่า โอเค บริเวณนี้ค่อนข้างแห้งเป็นพิเศษเลย อาจจะต้องใช้น้ำยาเยอะหน่อย จะรู้สึกเย็นๆหน่อยนะคะ อ๋อ คุณหมอคิดว่าบริเวณนี้มันแห้งมากเลย แค่น้ำยามันอาจจะเอาไม่อยู่ คิดว่าอาจจะต้องใช้ตัวช่วยอื่นเพิ่ม คราวนี้น่าจะดีขึ้นละ เจ็บไหมคะ โอเค ไม่เจ็บนะ เดี๋ยวคุณหมอจะค่อยๆเบามือนะคะ ถ้าเจ็บบอกได้เลย โอ้ ตรงนี้เยอะมากๆ โอเค ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆนะคะ ตรงนี้อาจจะรู้สึกเจ็บนิดหน่อย แต่หมอรับปากว่าจะไม่เจ็บมาก เจ็บนิดนึง โอเค กลั้นหายใจนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ยังไหวอยู่นะคะ โอเคนะ โอ้ตรงนี้ออกมาเป็นแผ่นเยอะมาก ตรงนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ลึกที่สุดเลยแต่ว่า อื้อหือ เยอะมาก ถ้าเจ็บบอกนะคะ ต้องบอกคุณหมอนะ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดแล้วละมั้งคะเนี่ย เดี๋ยวคุณหมอจะนำออกมาแล้วนะ อีกนิดนึง ตอนนี้ขี้หูออกมาเยอะมากๆแล้วนะคะ รู้สึกโล่งหูบ้างไหมคะ ใช่ไหม มันโล่งหูขึ้นมาเลย ครั้งต่อไปก็ดูแลให้ดีกว่านี้นะคะ อย่าปล่อยให้มันสะสมจนเยอะขนาดนี้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสร้างปัญหาให้คนไข้ได้ในอนาคตนะคะ เดี๋ยวคุณหมอขอเช็คอีกนิดนึงนะคะ แต่คิดว่าตอนนี้มันดูโอเคมากๆกว่าตอนแรกเยอะแล้วล่ะค่ะ โอเค ตอนนี้ดูดีมากๆ ไม่ทราบว่าคนไข้รู้สึกเจ็บตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ ไม่เจ็บเลย ดีมากดีมาก ขออนุญาตฉีดยาฆ่าเชื้ออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณหมอขอตรวจความเรียบร้อยอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ โอเค โอเค ดูดีมากๆ ตอนนี้ทุกอย่างดูโอเคแล้วก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าคนไข้กลับบ้านไปแล้ว งดแค่หูไปก่อนสักประมาณสามวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังมีรอยแดงจากการทำความสะอาดครั้งใหญ่อยู่ แต่ว่ามันดูดีมาก ดูดีมากๆเลย โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะคะ คนไข้สามารถรับยาแล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะ หวังว่าครั้งหน้าที่เจอกันจะทำตามที่คุณหมอบอกนะคะ ดูแลความสะอาดให้ดี หลังอาบน้ำสระผมเสร็จก็ใช้คอตตอนบัดเช็ดให้แห้งอยู่เสมอ แล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีเสียงดังเป็นเวลาบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเช่นกัน โอเค เดี๋ยวคุณหมอจะทำนัดเข้ามาตรวจหูอีกนะคะ ไม่ทราบว่าอาทิตย์หน้าคนไข้พอจะมีเวลาว่างเข้ามาไหมคะ โอเค ดีค่ะ สักประมาณเวลากี่โมงดี ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็น ได้ค่ะ โอ้ คุณหมอลืมอีกอย่างหนึ่ง ไม่ทราบว่าสงกรานต์นี้คุณคนไข้จะออกไปเล่นน้ำไหมคะ ต้องออกไปอยู่แล้ว ยังไงก็ระมัดระวังเรื่องน้ำนิดนึงนะคะ รู้แหละว่าเล่นสงกรานต์แล้วมันต้องเปียก แต่ถ้ามันเปียกมาก พยายามเช็ดทำความสะอาดหลังจากกลับบ้านด้วยนะคะ ดูแลให้ดีเพราะว่าน้ำที่เขาใช้สาดกันข้างนอกอาจจะไม่สะอาด ดังนั้นต้องดูแลให้เป็นพิเศษนะคะ ส่วนเรื่องไปเที่ยวอยู่ในที่เสียงดังๆ ยังไงก็อย่าอยู่ในที่ที่มันเสียงดังติดต่อกันนานจนเกินไปนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ กลับบ้านปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ เราเจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ